จังไดก็ตามยามเข้าพรรษานี่คู่มื้อนี้น้ำไหลไฟสว่างไปมาสะดวกสบายหนทางก็ดีหยวดยานพาหนะรถล่าง พาหนะได้ขี่ไปก็ได้ก็ได้อย่าสุดเด้อ มีโอกาสว่างยามดีก็หา ไปฟังเทศน์ฟังธรรมยามเข้าพรรษานำครูบาอาจารย์บ่อนใดเพิ่นบอกกล่าวชี้แจงแถลงไขไปพากัน จำศีลจำพรสละเวลาให้แก่ชีวิตขุดค้นเอาบุญจำศีลอบรมสมาธิภาวนา วัดว่าอารามกับพ่อมีอยู่วัดนั้นคือโรงพยาบาล ศีลธรรมคำสั่งสอนหลักพระธรรมคือยาพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์เป็นแพทย์เป็นหมอ พากันไปปัวเจ้าของในเด้อปัวโรคราคะโทสะโมหะ โลกเดือดร้อนสูญขาดศีลธรรมโลกากวยเคลื่อนทะลังทลายหย่องข้องธรรมเจ้าองค์พุทโธเกี่ยงมินลินดินและฝ่าแดนดาววันไหว เทว่าไทยอินพรหมเพียรซอยได้บ่คันมันเฮาพี่น้องเอ้ยทำบุญทำกุศล
โยมมาตักบาตรวัน
ที่เดือดร้อนวุ่นวายกันไปซะแล้ว
ปีใหม่ต้อนรับปีใหม่ส่ง ส่งท้ายปีเก่าเมื่อคืนเนาะอันนี้ต้อนรับปีใหม่มาใส่บาตร
ทำบุญทำทานให้ ถูกต้องรู้จักสมาทานศีลเจริญสมาธิภาวนาเข้าวัดในวันพระวันเจ้าสามเดือนพระสงฆ์องค์เจ้ากับพยายามภาคเพียรอาทิศีลอธิจิตอธิปัญญาให้ยิ่ง
อยู่วัดป่านาโพ ชัยยาราม บ้านนาโพเขตนาหลวงกวาง เมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทน์
สมกับญาติกับโยมพากันยกใส่เก่าเท่าใส่หัวฝนตกลิ้นแย่แย่ออกไปบิณฑบาต ให้คือหอดพอออกไม่ออกกบเงยกบเงยดำไห้ดำหน้าตากฝาดตากฝนกลัวสิได้เขาเม็ดหักผักเสร็จหนึ่งมาใส่บาตรใส่พกให้เฮาอยู่เฮากิน ระลึกถึงบุญคุณชีวิตของสมณะนั้นทุกคนมีหุ่นส่วนน้ำเฮามีชีวิตอยู่ใดจงบำเพ็ญ ภาวนา อบรมบ่มนิสัยจิตใจให้เป็นบุคคลผู้ประเสริฐควรค่าแก่การกราบไหว้ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย
อันนี้หน้าวัดเนาะ
เมโดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ก็ตามให้ขจัดบาปถอนกิเลสหักบ่ต้องไปเป็นหยังก็ได้ดอกเพียงแต่หูจักสภาวะความเป็นจริงของจิตของใจอ่านใจอยู่จังซั่น ให้เห็นว่าทุกข์ก็ดีสุขก็ดีมันเกิดขึ้นจังน้อยมันก็สิหนีจากเฮาไปอยากให้มันอยู่นำเฮาเด้มันก็บ่อยู่มันบ่เที่ยงอ่านให้เห็น
ญาติโยมกำลังมา
สิ่งเหล่านั้นบ่แม่นเฮา และสิ่งเหล่านี้ก็บ่แม่นของเฮาอันเฮาว่าเฮานี่ก็ยังบ่แม่นของเฮาเองสันทิฏฐิโกสิเห็นเองเฮ็ดจังซี่พี่น้องป้องปายพระพุทธเจ้าว่าเตสันเตกาลาอัมเหสุการกระทำใดๆของคนทั้งหลายในเฮาทั้งหลายมหัพพลาโหติมหาในสังสาพระเจ้าเสด็จบุญใหญ่ได้ผลใหญ่เพราะการกระทำนั้นซื่อสัตย์ต่อศีลต่อธรรม พี่น้องปองปายกะเที่ยวไปแสวงบุญเด้อกราบไหว้ครูบาอาจารย์ฟังเทศน์ฟังธรรมจำแนะนำสั่งสอนนำไปประพฤติปฏิบัติวัดนั้นวัดนี้อย่าไปถามเอาเลขเอา